สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกินไปกับช้อนทอง
ค่ะวันนี้นะคะแม่ส้มมีผัดหนูค่ะเพื่อนๆ ผัดหนูเมื่อวานเนี้ยที่ ที่เอามาทอดแล้วมานั่งกินนะคะ มันเหลือหนึ่งตัวเราก็เอาไปเลาะเลาะกระดูกออกอะค่ะกระดูกตรงน่องมันอะ เราก็ไปเลาะออกเนาะมันแข็งมันเป็นหนูตัวใหญ่มันไม่ใช่หนูตัวเล็กอะค่ะ แล้วก็ไอกระดูกสันหลังก็แข็งแต่ว่าเสียดายก็เลย เอาสักสากอะค่ะ ทุบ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 แล้วก็สับอีกทีหนึ่งใส่หน่อไม้ดองด้วยเพราะว่าอยากกินแต่ตอนที่ทำอ่ะคือใส่แล้วมันน้อยนะ
มีผัดกะเพราเหรอ
ใช่กะเพราหนูน้องกินไม่ได้ นี่ค่ะอันนี้ของน้องเว เดี๋ยวน้องเวจะกินกับพริกน้ำปลานะคะแล้วก็มีปลาอันนี้ทอดค่ะเพื่อนๆ ปลา ปลาตะเพียนทอด หมักเอาไว้แล้วก็ไปอาบน้ำอาบน้ำออกมาอีกทีแม่ทอดแม่หั่นเรียบร้อยแล้วและนี่ทำพริกน้ำปลาอย่างนี้ให้กินด้วยอร่อย แม่เป็นคนที่ทำพริกน้ำปลาอร่อยมาก อย่างว่าเนาะกับข้าวฝีมือแม่อะไรก็อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็มีนี่ค่ะผักแก้มมีมะเขือมีพริกอะไรแบบเนี้ยมาค่ะเพื่อนๆมาเริ่มทานกันเลย อ่ะน้องเอานี้ไหม เอาน้ำปลาพริกไหมนิดนึงเอาไหม
อันนี้เหรอ
นี่อันนี้ อ่าราดถ้าน้องอยากได้บอกแม่นะ
อยู่น้ำอ่ะ
กินเลยลูก มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกันค่ะ
แต่ แต่ที่หลอดมัน ไม่น่ากินนะที่หลอดอ่ะ
อ๋อมันมีอันนี้ของแม่ ขอกินอันนี้ก่อนนะคะขอเริ่มต้นด้วย ผัดหนู วันนี้ กินกับช้อน นี่จ้า
แม่ทำไมแม่ไม่ใช้มือกินอ่ะ
อือหือ
ทำไมแม่ไม่ใช้มือกินข้าวอ่ะ
มันมีผัดหนูไง
ฮะ
ผัดหนู อร่อยอ่ะ
อืม น้ำเย็นนะ โอ้ แม่ราดผักให้หน่อยครับ พี่แก้มกินไหม ทำไมอ่ะ
ปลาตะเพียนเขาเอามาขายหน้าบ้าน ขับมอเตอร์ไซค์มาขายแถวหน้าบ้านนะคะ ไม่แพง ไข่เต็มท้องเลยเพื่อนๆ
อืม
อืม
แม่อัดคลิปแปลว่าอะไรอะ อัดคลิปแปลว่า
แปลว่าอัดคลิปไงมานั่งดีๆกินข้าว
ก็แปลว่าอัดกินข้าว
ใช่ มาจ้ากินข้าวกัน เฮ้ย ไข่ทั้งนั้นเลยเนี่ยเพื่อน เอามา
ไม่
เริ่ม เริ่มใช้มือละ
แม่
ครับ
ปลาทูก็มีไข่น่ะ
ห้อง เอามา
ไข่ไข่ใหญ่มากเลย ไข่เท่าจู่เลยอ่ะ
อืม ค่ะมั้ง ท้องปลาค่ะ แซ่บ นะ เอามาลูก
แม่ขอปลานี้ด้วย
มันเป็นก้างนะ
เห็นไหม
กินเลย
ขออีกดิ ขอปลาตะเพียนหน่อย
อือหือ อืมลองดิ อืมเดี๋ยว อืม
อืม
นี่จ้า
อืม
แซ่บ ปกติเวลากินหนูอะ ถ้าตัวเล็กอะ เราก็จะ สับมันไปทางกระดูก หรือเวลาทอดอะก็กินมันไปทางกระดูกเลยอะค่ะ อร่อย
อืม
คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม
แม่
อืม
ขอน้ำปลาอีก อือหือแม่อะไรอ่ะ
มะม่วง
ขอกินมั้ง
จริงเหรอ
จริง มะม่วงเหรอ
อือหือ
ขอกินมั่ง โอ้มะม่วงเลยนะ
ม่วงน้อย ฟันจะหักไหมเนี่ย อืมเปรี้ยวไม่ได้กินไม่ได้อะ อืม ผัดหนูกินกับมะม่วงเปรี้ยว แซ่บจ้า นั่งดีๆอย่าสั่นสิครับ อืม กินละเผ็ดไหม ได้อุปกรณ์มาใหม่นะคะ เป็นกระด้ง ไปซื้อมาเมื่อวานนี้ ลูกบ้านใครชอบดู แบบ หล่อนไดอารี่สะพรึงเพริดอะไรอย่างงี้ไหมคะ น้องที่บ้านชอบดูก่อนนอน ให้พาไปซื้อขี้ใต้ ไปซื้อมามัดหนึ่งเล่นขี้ใต้กันค่ะ น้ำหก
โอ้โห
อืม
ปลาตะเพียนเหรอ
ไปเอาจานมาใส่ดีๆลูกไป ไปเอาถ้วยมา
แม่ขอ ปลาปลาพ่อสะพึงหน่อย
เล่นขี้ใต้ยังเล่าไม่จบ แล้วแม่ก็ไปซื้อได้กระด้งมา บอกว่าให้เอากระด้งมาติดแขนให้หน่อยจะเป็นกระหัง <laughs> โถดูนึกว่าอยากเป็นพระเอกที่ไหนได้ อยากเป็นกระหัง อ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอโทษนะ
ขออีกดิอร่อยโอ้ เดี๋ยวมากินอีกแล้วไปกินมาม่า
หืม ได้เอาไปกินที่นู่นก็ได้ อืมแม่ร้อนให้นะ อืม เด็กอร่อยปลาตะเพียนกันแล้วค่ะ แต่ของเขามีปลาทูนะ ที่ไม่ให้กินปลาตะเพียนเพราะว่ากลัวก้าง หน้าเนี้ย ปลาตะเพียนมันน่าจะมีไข่เนาะ เพราะว่า ซื้อมามีไข่ทุกตัวเลยอะ
พี่ทั้งมีมีทั้งไม่มีหรอ
อืม กินดีๆ
แม่ทำไมอันนี้แม่ไม่กินนะ
อืมเดี๋ยวกินอันนี้อร่อยอันนี้กำลังอร่อยอันนี้
อันนี้ no อันนี้เย่
อืม
โอ้
เนี่ย
ราดนี่หน่อยเหรอ
อือหือ นี่ เอาไข่ไหมลูก ไข่ปลา เก็บไว้ ให้ลูกกิน เอาไปเผาก็ได้เนาะ
อะไรอ่ะ
แล้วก็ เอามากินกับ พริกน้ำปลา
แม่ให้ให้เอาไอ้เนี่ยที่ใต้อะไปทำเป็นก่อไฟแล้วก็ แล้วก็เอาไอ้เจ้าปลาเนี้ยมาปิ้งเหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันเหม็น
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ขี้ใต้มันเป็นยางเพื่อนๆรู้จักขี้ใต้กันไหมคะ อร่อย ใช้มือละ ขอโทษค่ะ
อือหือ อือหือ
โอ้ แซ่บ อืม
แม่น้องรู้สึกอยากกินไข่มันอะเอาปะ
อืมอ๋อ
อืม
เอาเนื้อไหม
ฮะ อ่า เนื้อน่ารักดีไม่กล้ากินเลย
อืม จะกินหรือไม่กิน
เนื้อ จะกินเนื้อแต่มันน่ารักเหมือนเพื่อนสะพึงอะ ตั้งชื่อนี้ว่าเพื่อนสะพึง
สะพึงเพิดเพิดสะพึง
สะพึงเพื่อเพื่อสะพึง สะพึงเพิดก็คือปู่จันยิงผีกระหังใช่ไหม
อืม
สะพึงเพิดอะใช่ไหม
อืม อร่อยค่ะ
ใช่เพื่อนเพื่อน
อร่อยจริงไหม
อืม ไปดูพี่ต้าแบบนึง อ้าว
ซื้อมาให้เขา เขาอยากเล่นคบเพลิง ก็เลยซื้อมาให้เขารู้ว่าอันนี้เป็นยางไม้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆรู้จักที่ใต้กันไหมคะ อร่อย ผัดใส่พริกไทยเม็ด ใส่พริกแห้ง ใส่ใบยี่หร่านิดหน่อยค่ะ
นี่
แล้วก็ใส่ใบกะเพราเนี่ย ใส่ไปด้วยกันเลย
มา ฮิฮิ ฮิ ฮิ ฮิฮิ
อืม พี่เรียกหรอ อร่อยปลา เอาไปต้มยำก็อร่อยนะคะ แต่กินแบบ ระวังก้างหน่อย คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ
ต้องคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ
อือหือ บั้งให้เล็กๆอะค่ะ
เปรี้ยว
บั้งทีๆ แม่ทำพริกน้ำปลาอร่อยมาก ขออนุญาตใช้มืออย่างนี้นะ อร่อย อาหารบ้านๆเนาะ อืม จะมีตามบ่อ ตามหนอง ตาม มาจ้า เอาลงหน่อย เบาๆอืมน้องมานั่งกินเนี่ยวิ่งไปวิ่งมา ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ น้องแก้มน้องเวแล้วก็แม่ส้มด้วยนะคะ น้องเวบอกแซ่บมากครับดี
ใช่ไหมครับนี้
มาลาเพื่อนๆก่อน
อยู่ในห้องนะ
มาเนี่ยมายัง ขอบคุณครับที่รับชม
ขอบคุณค่ะที่รับชม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ